สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เวลาผ่านไปนะครับ สองเดือนกว่าๆนะครับ หลังจากการรัฐประหาร แล้ววันนี้เราได้เห็นร่องรอยของการเป็นเผด็จการอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ผมยังติดนะครับ ติดพี่น้องนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ทำไปเฉพาะ ห้า มาตราแรกนะครับ แล้วที่เหลือนั้นจะเจาะนะครับ เอาประเด็นต่างๆ สรุปไปเป็นบทเรียน พี่น้องรอนิดนึง จริงๆมีนักวิชาการหลายท่านได้กล่าวสรุปนะครับ เนื้อหาโดยรวมไปแล้ว แล้วผมก็บอกไปว่า ที่จริงแทบไม่ต้องไปพูดถึงรายละเอียดด้วยซ้ำ เราก็รู้นะครับว่ามันเป็นเผด็จการแบบสมบูรณ์แบบ แต่ว่าจำเป็นจะต้องถอดบทเรียนออกมานะครับ ก็รอนิดหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องบันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมติดพี่น้องในเรื่องของข้อความที่ส่งไปทาง Facebook นะครับ ผมมี Facebook นะครับ ใน ในหลายชื่อ ในหลาย หลายที่นะครับ หลายบัญชีนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ส่งข้อความไปนั้นบางทีเนี่ยอ่าน แต่ว่ามันไม่มีเวลาได้ตอบนะครับ อ่านขณะเดินทางบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าไม่ได้ตอบนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าช้าหน่อยนะ มีเวลาได้นั่งดู แล้วก็อยู่กับเครื่องที่มันพิมพ์สะดวก ผมนี่เป็นคนที่รำคาญกับการต้องมาพิมพ์มือถือนะ ถ้าไม่ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอะไรจริงๆเนี่ย จะ จะไม่พิมพ์ เพราะเป็นคนพิมพ์ พิมพ์นะจากเครื่องแล้วมันไวได้ดังใจเนี่ยนะครับ เหมือนกับการเขียนหนังสือเนี่ยผมช่วงหลังเนี่ยเขียนด้วยมือจะไม่ค่อย ไม่ค่อยดีละ เพราะมันไม่ ไม่เร็วดังใจนะครับ ก็เลี่ยงจะเขียนยกเว้นจำเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอบช้าหรือไม่ได้ตอบอย่าน้อยใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้แสดงความเห็นให้กำลังใจแล้วก็ชี้แนะนะครับ ข้อมูลบางอย่างผมเก็บเอาไว้แล้วนะอาจจะไม่ได้มาใช้ประโยชน์โดยตรงนะครับ เพราะว่าบางที refer กลับไปมันยากหน่อยหนึ่ง เพราะค้นหาไม่เจอ อย่างมีน้องชายท่านหนึ่งนะครับ เสนอความเห็นมาเสนอบอกว่าอยากจะช่วยงานทางไหนก็ได้ แล้วก็ผมก็บอกไปว่าจะให้ช่วยดูแลงบเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะสมัครชื่อให้อะไรให้ ปรากฏว่าผมจะไปตามหารายละเอียดว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรเนี่ย จำไม่ได้ว่าอยู่บัญชีไหน แล้วย้อนไปก็เวลามันไม่มีเวลาได้ได้ดูเต็มที่ สังเกตดูตามนะฮะ จะ จะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เพราะว่าใช้ตาเยอะแล้วก็พักผ่อนน้อยนะครับ แต่ว่าหัวจิตหัวใจสู้นะครับ แล้วก็ สมาธิแล้วก็เป้าหมายความคิดนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะไม่มีแผ่ว นะครับก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบ วันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะชวนคิดชวนคุยนะครับก็คือเรื่องของ ประเด็นล้มเจ้า นะครับ ผมกำลังคิดว่านะครับต่อไปนั้น สงครามจริงๆไม่ใช่ต่อไปวันนี้เนี่ยสงครามคือสงครามระหว่างเจ้าและคนของเจ้ากับประชาชนที่ใฝ่หาประชาธิปไตย พฤติกรรมของคสช.นะครับผมได้พูดไปตั้งนานแล้วที่จริงไล่ตั้งแต่พฤติกรรมของประชาธิปัตย์ พฤติกรรมของ ม็อบเสอ้าย พฤติกรรมของนายทหารที่เรียกว่ารัฐบุคคล นะครับแล้วก็อดีตข้าราชการระดับสูง พฤติกรรมของทหารช่วงหลังนะครับที่ออกมาพร้อมกับม็อบกปปส ชัดเจนนะครับว่าเป็นการถวายคืนพระราชอำนาจ นะครับปิดประเทศ คำว่าแช่แข็งประเทศนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเซอ้ายออกมานะครับ แสดงว่ากระบวนการที่ล้มประชาธิปไตยวันนี้เป็นกระบวนการของเจ้าซึ่งได้มีการวางแผนกันมาอย่างดี นะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีสี่เก้า แล้ววันนี้สิ่งที่เขากำลังทำก็คือการจะ บีบบังคับให้คนจงรักภักดีกลับไปจงรักภักดีเพื่อจะเปลี่ยนราชการแล้วก็ให้องค์ใหม่คือพระเทพขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ประชาชนนั้นกราบยอมซีโรราบแล้วก็อยู่ใต้อุ้งตีนเป็นฝุ่นใต้ตีนของ ราชวงศ์จักรีแล้วก็ให้ทหารให้พรรคการเมืองที่ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งไม่ต้องชนะการเลือกตั้งแล้วข้าราชการระดับสูงที่ผูกความจงรักภักดีไว้กับสถาบันนายทหารที่รับใช้สถาบันเป็นสุนัขข้างราชบัลลังก์นะครับ ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเรื่องของการรักษาอำนาจเก่าแต่ทีนี้ปัญหาคือว่าการไปบีบประชาชนมากๆแล้วไม่มีความเป็นธรรมและไม่ได้สร้างประชาธิปไตยเนี่ยมันจะให้ทำให้เกิด ปรากฏการณ์การทำลาย สถาบันกษัตริย์นะครับ โดยที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจหมายถึงพวกที่ชูกษัตริย์แล้วก็พยายามจะเอาอำนาจของกษัตริย์ความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์นั้นมาข่มประชาชนส่วนที่ไม่เห็นด้วย ซึ่งจริงๆส่วนที่เขาไม่เห็นด้วยในหลายส่วนเนี่ยเขายังบอกว่าเป็นเสื้อแดงแต่ว่ารักกษัตริย์อยู่นะ เสื้อแดงที่ยังยังไม่ไม่ได้เกลียดกษัตริย์เอาว่างั้นแล้วกันมีอยู่ไม่น้อยนะครับแต่วันนี้สิ่งที่ท่านทำกับกระบวนการทั้งกระบวนการ การที่ท่านย่ามใจกับการใช้อำนาจนะครับแล้วก็เชียร์กันเหลือเกินที่จะต้องให้จัดการกับคนที่เขานะครับเป็นพวกหมิ่นเจ้า นะครับแต่ว่าคำว่าหมิ่นเจ้าพูดเรื่องเจ้าวิจารณ์เจ้านะครับ แล้วก็ล้มเจ้านั้นนะสามคำเหล่านี้ไม่ได้มีความหมายที่ นะมันชัดเจนนะครับ คือชัดเจนชนิดที่ แยกกันออกว่าพวกนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ แล้วการที่จะไปไล่สุ่มคนนั้นคนนี้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะแล้วก็เหมารวมเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าหัวข้อข่าวของทางฝั่ง นะครับพวกรับใช้เจ้านะพวกฝุ่นใต้ตีนเนี่ยพวกสลิมเนี่ยก็คือสำคัญที่สุดก็ manager วันนี้เริ่มแสดงบทบาทแล้วนะครับ พวกหมิ่นสถาบันมีสองทางเลือกนะครับสองทางเลือกจอกเช็คเช็คบิลตัวแสบอีกหลายราย ก็แปลว่าวันนี้เนี่ยมันชัดเจนว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างกษัตริย์กับ นะครับคนที่ใฝ่หาประชาธิปไตยประชาธิปไตยสมบูรณ์นั้นก็คือความเป็นธรรมมนุษย์เท่ากันทุกคน ต่อสู้ให้ประชาชนเป็นใหญ่สูงสุดมันย่อมไปขัดกับเรื่องของเจ้าแน่ๆวันนี้นะครับเขาบอกทางเลือกมีสองทางก็คือถ้าไม่มอบตัว ก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนว่างั้นเถอะ นะครับแล้วก็จ่อจะจัดการอีกหลายรายในประเทศนะครับเพราะนั้นก็เอานะครับก็เอาทำกันไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับต่อจากนี้ คือข้อมูลความจริงที่เกี่ยวกับสถาบันความผิด นะครับที่สถาบันได้กระทำไป นะครับบางคนอาจจะใช้คำว่าเป็นความชั่วของสถาบันและองค์คณะนะครับกลไกที่ศาลเชื่อมต่อโยงกันวันนี้ถึงต้องมาปิดเว็บไซต์มหาวิทยาลัยประชาชนครับบล็อกตลอด คลิปออกมากี่อันกี่อันบล็อกตลอดไล่ตามบล็อก แต่ว่านะครับบอกไว้เลยว่า ฟังมหาวิทยาลัยประชาชนไม่ได้เขาไปฟังที่อื่นได้แล้วก็จะมีสื่ออื่นผุดขึ้นมานะครับแล้วส่วนของมหาวิทยาลัยประชาชนเองนะครับวันนี้ยอดไต่ขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าประชาชนเขาจำเป็นจะต้องได้รับฟัง แล้วเดี๋ยวปิด YouTube นะครับแต่ว่าเดี๋ยว เอ็ม พี สาม จะลงไปประเภท นะลงไปที่ชนิดที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับเพราะว่าขบวนการที่เขารับลูกนะครับ มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีการไปจ้างวานไม่ต้องมีการจัดตั้งเขาทำกันเองแล้วบางคนทำมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ผมไปพบไปเจอกับผู้คนจำนวนมากวันนี้เขาแสวงหาข้อมูลความจริงนะครับสิ่งที่ไปประเทืองปัญญาให้เขาเกิดความคิดไม่ใช่การยุการหลงเอ่อการบีบนะครับให้ต้องคิดแบบแคบๆสามัคคีกันรักพ่อนะแล้วมองว่าการกระทำที่เลวร้ายชั่วร้ายของทหารเพื่อพระราชาและเพื่อตระกูลมหิดลนั้นเป็นสิ่งถูกต้องชอบธรรมทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่มีความถูกต้องชอบธรรม นะครับรัฐธรรมนูญที่เขียนออกมาเนี่ยเลวชั่วช้าสามานขนาดไหนนะครับชัดเจนขนาดไหนว่าจะจงรักภักดีว่าจะดึงกันประเทศนั้นให้ไปอยู่ในใต้การคุมบังคับของคอสอชอและคนที่คอสอชอเลือกเพื่อจะสยบอยู่ใต้บัลลังก์ของกษัตริย์ภูมิพล นะครับมันชัดเจนกันขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยิ่งเล่นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยซึ่งยังไงคุณก็ไม่มีทางจัดการกับคนที่เขาอยู่ต่างประเทศได้เพราะเขาหนีแต่คุณจะจัดการกับคนในประเทศไทยลองบีบเข้าเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเจอนะครับอะไรที่มันหนักหนาสาหัสเนี่ยเขาไม่สู้แล้วคุณไปต้อนเขาจนจนมุมนะ แล้วเขาจะสู้ขึ้นมาหรือบางทีคุณจะได้รู้ว่า หมัดหนักๆของคนที่เขานะ ที่เขาไม่ยอมเหวี่ยงออกมาเพราะเขาเกรงใจหรือว่าเขากลัวเขาอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าได้ออกเหวี่ยงหมัดออกมาไอ้พวกมือหนาหน้าดำเนี่ย นะครับเหวี่ยงมาทีหมัดมันหนักนะครับ แล้วเดี๋ยวเถอะจะเกิดอาการหมิ่นทั่วแผ่นดิน เกิดการเผา นะครับ เอ่อ เงินที่มีสัญลักษณ์และก็สัญลักษณ์ของพระราชาที่เป็นที่รักเหลือเกินทั้งแผ่นดินนะครับคนทั้งแผ่นดินทั่วแผ่นดินรักใคร่กันเนี่ยนะ จงรักภักดีกันเหลือเกินเนี่ย คุณพยายามจะสร้างภาพแต่การสร้างภาพของคุณนั้นคุณไปทำลายคนอื่นคุณอยากได้ความรักแต่คุณสร้างความเกลียด นะครับหลายพวกลูกน้องทั้งหลายที่ใช้อำนาจเนี่ย นะครับสมองหมาปัญญาควายทั้งนั้นนะครับ พยายามจะเอาใจเจ้าซะเต็มที่ หรือว่าบางทีเจ้าก็โง่ไปด้วยเหมือนกันสั่งให้สมุนเนี่ยทำอย่างที่ทำอยู่ ยิ่งบีบแล้วจะให้คนเขารักนี่มันไม่มีทางหรอกครับ ไม่มีทางเลยยิ่งเกลียดด้วยซ้ำแล้วถ้าถ้าให้ความเกลียดนั้นกลายเป็นความแค้นนึกดูกันแล้วกันแล้ววันนี้บอกตรงๆนะครับหลังจากปรากฏตัวชัดเจนนะครับ หลังจากที่อ้อมแอมอ้อมแอมทำท่าไม่สบายแล้วก็ไปโครงการช่างของมันแบบอ้อมๆแล้วออกมาแสดงตัวอย่างนี้กษัตริย์ภูมิพลวันนี้คนเกลียดและแค้นคุณน่ะ เพิ่มมากขึ้นมหาศาลนะ แล้ววันนี้บอกตรงๆผมเนี่ยนะ ไม่ได้รุนแรงขนาดนะคิดจะล้มจะฆ่าจะอะไรหรอก แต่ว่าได้ยินเสียงจากพี่น้องเขาพูดกันเนี่ย เขาบอกเลยนะครับว่าไม่เอามันไว้แล้ว นะครับทั้งตระกูลเนี่ยลูกขึ้นมาจะเป็นคนไหนนี่เขาไม่เอานะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ก็นี่มันเป็นปรากฏการณ์ถ้ามองด้วยนะ หลักธรรมะเนี่ย นะครับกรรมมันมีผลแห่งกรรม นะครับสิ่งที่ กษัตริย์ภูมิพลได้ทำ องคาพยพลูกน้องสมุนที่นะเรียกว่าปัดไม่พ้นตัวและได้ออกมากระทำการต่างๆเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ากรรมมันส่อเจตนานะครับก็เจตนามันเห็นชัดเจนว่ากรรมของพวกท่านนั้นต้องการยึดอำนาจเพื่อถวายคืนพระราชอำนาจเพื่อสร้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ โดยไม่ดูตาม้าตาเรือวันนี้ประชาชนก็ไปถึงไหนโลกก็ไปถึงไหน ก็ต้องล่มสลายนะครับ กระแสของการเป็นประชาธิปไตยคือกระแสที่มันเชี่ยวแรงมากๆแล้วท่านเอาเรือไปขวาง นะครับมันก็ต้องหักต้องล่มแหละ ไม่ใช่ใครเราไปล้มสถาบันแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยพี่อเนกบอกว่านะครับเรื่องของสถาบันเนี่ยพูดกันแบบไม่ต้องเกรงใจ นะครับในส่วนของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นก็คงจะมีแถลงการซึ่งเป็นในกรอบของสิทธิมนุษยชน นะครับแต่ในส่วนของขบวนการล้มเจ้าเนี่ยเดี๋ยวเถอะนะครับจะได้มีการพูดเนี่ย บีบกันนักกันหนานะครับเดี๋ยวเถอะจะมีกระบวนการที่เขาลุกขึ้นมาว่ากูจะล้มเจ้ากูจะสร้างสาธารณรัฐลองดูนะครับเชื่อเถอะมันเกิดขึ้นแน่ๆ นะครับแล้วถ้าไม่ไม่เกิดเดี๋ยวผมประกาศกันเองนะครับพวกที่นะครับโดนไล่โดนล่าทั้งหลายเนี่ยเขาจะลุกขึ้นมาประกาศนะครับเมื่อคุณบีบเขา นะครับจนกระทั่งไม่ให้โอกาสเขาหายใจปิดกั้นเขาทุกทางนะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อมีแรงกดมันก็มีแรงต้าน นะครับดูเถอะท่านอภิวันเนี่ยถ้าปล่อยท่านอยู่ในประเทศเนี่ยนะ โอ้ยนี่ คุณก็จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถจะใช้อะไรได้วันนี้ลองบีบให้ท่านออกไปเถอะนะครับถ้าท่านรอดออกมาเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ ขบวนการปฏิวัติก็ขอต้อนรับนะท่านดรอภิวันเข้าสู่ขบวนการ องค์การเสรีไทยนะครับ ท่านเป็นกำลังสำคัญนะครับเป็นบุคคลที่จริงๆแล้วมีความประนีประนอมสูงนะครับและในส่วนของสถาบันนั้นก็จริงๆท่านก็พูดหลายครั้งว่า ก็ยังมีความจงรักภักดีก็ออกมาจากปากท่านบ้างแต่ว่าไอ้เรื่อง <laughs> เรื่อง โค้ดที่ซ่อนอยู่อะไรอยู่เนี่ยก็ยังไงก็แล้วแต่ฝากข้อคิดไปถึง พี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยแล้วคิดว่าจะรอดพ้นนะไอ้พวกนี้มันมีบันทึกไว้ทุกอย่างกอรมนหน่วยงานทหารเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานของเจ้าเนี่ย มันกลัวจะตายครับก็อยู่บนเมฆหลอกคนมาตลอดแล้วก็หลอกคนเนี่ยถ้าหลอกแล้วตัวเองไม่ได้ประโยชน์มากไม่เป็นไรแต่ได้ประโยชน์มากและก็ง่ายด้วยแล้วก็ยิ่งผลความ เจริญงอกงามของประชาชนเกิดขึ้นพร้อมกับตัวเองก็นะห่วงสมบัติห่วงทรัพย์สินห่วงชีวิตที่มันได้มาง่ายๆ นะครับ มันก็เลยยิ่งจะต้องมีนะพฤติกรรมของการหลอกลวงชาวโลกนะยกยอตัวเองสร้างตัวเองให้เป็นเหมือนเทวดามากขึ้นผิดปกติและใช้กลไกอำนาจมากขึ้นผิดปกติผิดปกติก็เพราะว่าคุณอยู่กับความหวาดกลัวตลอดเวลาหวาดกลัวว่าชาวบ้านเขาจะรู้ทันหวาดกลัวว่าสังคมจะพัฒนาไปหวาดกลัวว่าตัวเองจะสูญเสียความกลัวทำให้เสื่อมนะท่านสมัครพูดเอาไว้ แล้วมันก็ใช้ได้กับขบวนของนักสู้เหมือนกันนะครับคุณกลัวเขาแล้วคุณวิ่งหนีหัวหกก้นขวิดและคุณไม่คิดจะสู้ ดร.ทักษิณเองวันนี้นะครับวันเกิดเมื่อวานเนี่ยข้อแรกยังจงรักภักดีอยู่เลยครับ แต่หลอกหลอกกษัตริย์ภูมิพลไม่ได้แล้วกษัตริย์ภูมิพลไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมที่จะให้อภัยด้วย ต่อให้กษัตริย์ภูมิพลนะครับเล่นละครให้ดร.ทักษิณกลับบ้านไปได้ดร.ทักษิณก็จะไปเจอขวากหนามของคนที่เขา ปั่นหัวเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คงเป็นการเล่นเกมกันระหว่างสองฝ่ายนั่นแหละนะครับก็คงจะรู้ทันกัน แต่สำหรับพวกเราที่ไม่มีผลประโยชน์ไม่ต้องไประวังเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะ ก็สู้กันด้วยหลักความจริงเราคงไม่นะไป ละเมิดศีลข้อหนึ่งเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ คนที่ส่วนใหญ่ออกมาพูดเนี่ยผมดูเนี่ยก็คงไม่มีใครที่ นะครับดูหน้าสิครับตั้งในเห็นหน้าอย่างนั้นมันมันไม่ใช่มือปืนไม่ใช่คนสะสมอาวุธเป็นนักฆ่านะครับ โกตีนี่ถึงจะพูดอะไรไปเยอะวันนี้เป็นไงครับเงียบสนิทเลยเห็นไหมมันก็ลูกชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งนะเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ด้วยนะ นะครับ ก็ไล่ต้อนเขาแล้วน้องโรสเนี่ยโอ้โหเธอนะครับคุณไล่ต้อนเธอในที่สุดเธอก็ต้องลุกขึ้นมาสู้นะครับ เธอเนี่ยไม่ได้ต้อนโดยกลุ่มบุคคลเฉพาะบุคคลนั้นแต่เป็นทั้งระบบ นะครับ ดูหน้าเขาสิครับแล้วคุณไปเล่นกับเธอเริ่มไปจัดการเธอนะไอ้เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งผู้หญิงที่ไม่มี นะครับ ศักยภาพไม่มีอะไรมากมายเธอบีบให้เธอต้องกลายเป็นนักสู้อ้ำเนโกะนี่เธอมีอะไรอยู่ในตัวเยอะ วันนี้เธอไล่นะ ไล่ไล่เธอออกนอกประเทศวันนี้เธอก็ได้แสดงบทบาท นะครับอีกท่านหนึ่งผมไม่รู้จักแต่ว่าเคยเห็นหน้านะครับแต่ไม่เคยได้ฟังความคิดอะไรก็คงจะไม่ธรรมดา เพราะไม่งั้นเขาคงไม่ใช่ผู้พันนักสู้หรือเปล่านะครับ คนท่านี้หล่อเป็นปกตินะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่กระบวนการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศบนหลักความจริงนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคเมื่อเจ้าเป็นปัญหานะครับก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เจ้า แล้วต่อไปถ้าเจ้ามันจะล้มนะครับ มันก็ต้องเกิดขึ้นตามหลักการเหตุผลตามกฎแห่งกรรม แต่ว่าถามว่าจะมีกระบวนการล้มเจ้าหรือไม่มันเกิดขึ้นแล้วครับและกระบวนการนี้ไม่ใช่การจัดตั้งไม่ใช่ทักษิณจ้างนะครับวันนี้ทักษิณยังบอกจงรักภักดีนะครับ แล้วก็วันนี้ยิ่งต้องห่างแบบนะไม่ต้องสัมผัสไม่ต้องพูดคุยกันเลยล่ะทักษิณนะครับ แม้กระทั่งกระบวนการองค์การเสรีไทยเองนะครับเดินหน้าเนี่ยเขาก็พูดกันชัดเจนว่าไม่เอาทักษิณมานะครับ อันนี้หมายถึงเสรีไทยระดับภาคประชาชนที่ผมได้ยินได้สัมผัสมาเขาบอกไม่ต้องท่านไม่ต้องมา ถ้าประชาชนชนะแล้วนะสุขภาพท่านยังดีอยู่จะเชิญมาบริหารประเทศ นะครับบารมี network เครือข่ายที่ท่านได้สร้างเอาไว้เนี่ยก็เอามาช่วยประเทศในยามที่จะต้องกู้ชาติให้พ้นจากภัยวิกฤตซึ่งมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเสียหายยับเยินแน่ฝากบอกไปเลยนะครับพี่น้องที่มีเงินบาทอยู่นะ นะครับ เปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์ซะเปลี่ยนเป็นเงินอย่างอื่นซะตระกูลอื่นก็ได้ยูโรก็ได้ นะครับเพราะค่าของมันเนี่ยถ้าสมมติสงครามยืดเยื้อแล้วผมคิดว่าเป็นไปได้สูงว่าไอ้พวกที่อยู่ในอำนาจวันนี้มันจะใช้ทุกวิถีทางที่จะถึงขนาดปิดประเทศเพื่อ ให้กษัตริย์ได้เถลิงอำนาจนะรัชกาลที่สิบได้ขึ้นมานะครับ แล้วก็แต่ว่าการนะกดขี่เนี่ย มันคงอยู่ยาวนานไม่ได้ ก็คงจะแกล้งเป็นว่าเนี่ยเอาละในชาติจะต้องสามัคคีกันรับรัชกาลที่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เหมือนกับ หกสิบหกทับสามสิบสาม นะครับเอาให้อภัยกันหมดนะ นะอย่าไปคิดอะไรมากก็กลับมาอยู่มาสามัคคีกันเหมือนเดิมแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า มันเหมือนเดิมไม่ได้เพราะคนรู้ว่าไอ้ที่เดิมๆที่ผ่านมาเนี่ยการมีกษัตริย์อยู่แล้วการให้ธรรมเนียมที่ทหาร ปล้นอำนาจประชาชนไปแล้วก็ฆ่าฟันประชาชนได้ได้อย่างสะดวกเสร็จแล้วก็กษัตริย์ก็ขึ้นมานิรโทษกรรมเนี่ย เสร็จแล้วนะพอมีการต่อสู้ขึ้นมาก็ให้มีการเลือกตั้งเลือกตั้งชนะเสร็จปุ๊บก็สร้างสถานการณ์ปั่นป่วนทำลายรัฐบาลทำลายสภาเสร็จแล้วก็เมื่อความวุ่นวายถึงจุดก็เอาทหารมาใช้อีกประชาชนเขาไม่โง่แล้วครับเมื่อไม่โง่เนี่ยต่อไปแล้วถามว่าคำถามก็คืออะไรอ่ะ เมื่อสถาบันมันผิดก็ต้องเอาความผิดของสถาบันมาประจานแล้วเดี๋ยวจะเกิดอาการประจานทั่วแผ่นดินจากแดงทั้งแผ่นดินนั้นจะกลายเป็นประจานทั่วแผ่นดินหมิ่นรวมหมู่หมิ่นทั้งแผ่นดินแล้วที่สุดนั่นแหละมันก็คือการล้มเจ้านั่นเอง นะครับการล้มเจ้าเกิดขึ้นทั้งทางฝั่งที่สนับสนุนเจ้าแล้วใช้อำนาจอย่างบ้าบิ่นนะครับแล้วก็กษัตริย์เองที่ทำตัวไม่สมกับเป็นประมุขของระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นทั้งหมดโดยรวมแล้วนะครับยังไงเจ้าก็ล้มนะครับ ยังไงเจ้าก็ล้มในรุ่นของพวกเรานี่แหละนะครับ ภายในไม่เกินสิบปีเนี่ยสถาบันกษัตริย์จะไม่เหลืออยู่ในระบบการปกครองแบบไทยๆนี่คือคำทำนายนะครับวันนี้ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ ชวนคิดชวนคุยฝากไว้นะครับไม่ได้ชวนให้ท่านมาล้มนะครับแต่ท่านจะท่านจะล้มเนี่ยใครก็ห้ามไม่ได้แล้วที่จริงก็คือเขากำลังล้มตัวเองแล้วขบวนของเขากำลังล้มตัวเองอยู่แล้วนะครับก็เอาไปคิดไปต่อนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับนี่เป็นความเห็นของคนคนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเห็นข่าวนะจี้พวกที่เขาหมิ่นสถาบันกันนักนะครับ ก็เลยบอกเตือนสติไปว่าเดี๋ยวมันจะมีผลในเชิงกลับกัน แล้วก็ พี่น้องถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็นำไปคิดต่อนะครับแล้วก็จะส่งต่อให้เพื่อนฝูงก็ นะครับทำได้ถ้าหากว่าท่านสามารถคิดว่าอยู่ในข่ายที่ท่านสามารถทำได้การบล็อกนะครับเขาบล็อก YouTube นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ววิธีการจะเข้าหาตรงนี้เนี่ยมันมีวิธีการฝ่าบล็อกอยู่ พี่น้องที่รู้ว่ามีนะมีความสามารถแล้วก็มีญาติพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องตามชนบทพี่น้องที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยฝากบอกมานะครับลงแรงแล้วนะครับจะไม่ไหวแล้ววันนี้ข้อมูลข่าวสารอย่างอื่นรับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงทำยังไงดีจะได้ดูของมหาวิทยาลัยประชาชนได้ ช่วยเขาหน่อยนะครับช่วยเขาหน่อยจริงๆวิธีฝ่าบล็อกมันไม่ยากเลยเพียงแต่ต้องไปอธิบายไอ้ที่คำอธิบายเอาขึ้นมาปุ๊บเผด็จการมันก็ตามล็อกคำอธิบายอีก <laughs> แล้วพี่น้องหลายท่านก็บังเอิญว่าค้น YouTube เอ่อค้น Google อะไรไม่เป็นด้วยมันก็มันก็เลยลำบากไปกันใหญ่แต่ต้องช่วยกันนะครับและไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้าเข้ามาหาไม่ได้เดี๋ยวพวกเราจะลงไปหาพี่น้องเองนะครับโดยรักและปรารถนาดีนะครับสวัสดีครับ